สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องลูกหลานชาวไร่มันสำปะหลังทุกๆท่านนะคะ พบกับป้าจอยเกษตร ห้า G เช่นเคยนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราได้หว่านปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก ลงไป ก่อนหน้านี้ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาดูว่าผลงานของเขาที่ใส่ปุ๋ยสูตรนี้จะเป็นยังไงนะคะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดมันช่วงอายุประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือน เราจะใส่เป็นสูตรระเบิดหัวเนาะก็คือสูตร สิบห้า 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 แล้วก็ผสมกับ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ตามหลักสูตรของวิชาการของเขาเนาะแต่แปลงนี้เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะเขาก็ได้ใส่ปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก นะคะทุกคนซึ่งปุ๋ยสูตรนี้ก็จะเป็นเอ่อข้างหน้าเขาจะเป็นปุ๋ยงามเนาะแล้วอีกอย่างปุ๋ยสูตรนี้จะเป็นปุ๋ยเอ่อสำหรับลงหัวบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะเขาจะไม่เร่งลงหัวเขาจะไม่เน้นการลงหัวแต่เขาจะเน้นการความที่งามนะทุกคนป้าจอยได้ไปศึกษาถามเขาแล้วว่าทำไมต้องใส่ปุ๋ยสูตรนี้เขาตอบว่าเขาใส่แบบนี้ประจำผลผลิตของเขาก็ได้ด้วยและที่สำคัญลดต้นทุนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะทุกคนในขณะที่ปุ๋ยแพงเนาะปุ๋ย สิบแปด สิบสอง หก สูตรนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทซึ่งปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ในราคากระสอบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทมันจะเป็นราคาเกือบครึ่งต่อครึ่งค่ะทุกคนเพราะว่าราคาของมันปุ๋ยระเบิดหัวเขาจะเน้นการลงหัวเน้นแป้งแล้วราคาของเขาก็จะแพงด้วยนะคะทุกคนเรามาดูว่าการที่เขาใส่ปุ๋ยสูตรนั้นพื้นดินของเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนดูนะคะความแตกแยกของดินของเขาจะไม่ต่างกับสูตรเร่งหัวเลยนะคะทุกคนสำหรับปุ๋ยสูตรนี้เขาก็บอกว่าใช้ดีเหมือนกันนะคะนี่ทุกคนลำมันก็จะงามด้วยแล้วอีกอย่างการลงหัวของเขาก็จะปกติเพียงแค่ว่าสูตรปุ๋ยจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองดูค่ะทุกคนดูความแตกแยกของดินของเขานะคะความแตกแยกของดินนี่ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดรอยแตกแยกเป็นรอยใหญ่รอยยาวแบบนี้แสดงว่าหัวมันของเราจะใหญ่แล้วก็ยาวด้วยนะคะส่วนวัชพืชในแปลงก็สำคัญนะคะทุกคนถ้าเกิดมีวัชพืชในแปลงเยอะตัวรากของของมันสำปะหลังเขาจะไม่แตกแบบนี้นะคะเพราะว่าหญ้าของเขาจะรัดกุมเนาะเพราะฉะนั้นการทำให้แปลงดินสะอาดก็ต้องมีผลดีด้วยนะคะตัวนี้มันของเราจะเป็นใบกูดเนาะทุกคนใบหยิกใบงอแต่ทางเราก็ปล่อยไว้นะทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไป เราจะพาพี่น้องของเรามาดูหัวมันตัวนี้ ตัวที่ ใบหยิกใบงอ กับกับตัวที่ยอดของเขาจะใบงามยอดใส แล้วเขาจะแตกต่างกันยังไงนะคะใบหยิกแบบนี้เขาจะมีการลงหัวไหมในขณะที่เราหว่านปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก นะคะทุกคนรอดูผลงานของเรานะคะเดี๋ยวป้าจอยจะมานำเสนอให้พี่น้องของเราได้รู้กันไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน ยังมี เอฟ ซี สงสัยนะคะว่าป้าจอยทำไร่มันสำปะหลังได้ฉีดฮอร์โมนไหม ป้าจอยบอกเลยค่ะทุกคนถ้ามันสำปะหลังของเราเป็นต้นที่แคระเก่นไม่เจริญเติบโตทันเพื่อนทันเพื่อนที่แปลงอื่นๆเขาปลูกกันในในลักษณะที่เราปลูกในช่วงระยะใกล้เคียงกัน มันสำปะหลังของเราจะโตไม่เท่าเขาเราสามารถฉีดพ่น เป็นฮอร์โมนได้นะคะทุกคนแต่พื้นดินเราก็สามารถฉีดพ่นเป็นปุ๋ยยูเรียเนาะปุ๋ยยูเรียผสมน้ำนี่ก็มีอีกอีก เส้นทางหนึ่งที่เราจะ ทำให้การลดต้นทุนได้นะคะทุกคน สำหรับการฉีดพ่นปุ๋ยยูเรียใส่ในดิน เราจะฉีดพ่นอยู่ ทั้งยี่สิบลิตรแล้วก็ใส่สักประมาณหนึ่งกิโลนะคะทุกคนตัวนี้คือเคล็ดลับการทำให้มันสำปะหลังของเรา งามตั้งแต่เล็กเนาะ ฉีดปุ๋ยยูเรียนี้ไม่ใช่ว่าฉีดช่วงนี้นะคะทุกคนเราต้องฉีดช่วงที่ช่วงที่มันเขาเอ่อประมาณเดือนหนึ่งเนาะเดือนเดือนกว่าๆนะคะ คล้ายๆกับว่าเราใส่ปุ๋ยรอบแรกนั่นแหละค่ะทุกคน หัวมันเขาก็จะเป็นมาออกมาลักษณะนี้นะคะการใส่ปุ๋ย ตั้งแต่เริ่มต้นมันจะทำให้หัวมันของเราได้รับสารอาหารตั้งแต่เริ่มต้นแต่จะแตกต่างกันกับตอนที่เรามาบำรุงช่วงที่อายุของมันประมาณ สามถึงหก เดือนตัวนั้นเขากำลังจะลงลงหัวลงแป้งซึ่งถ้าเกิดใส่ปุ๋ยช่วงนั้นใส่ปุ๋ยยูเรียช่วงนั้นมันจะทำให้ เออมันของเราจะไม่งามแล้วนะทุกคนเพราะว่าการทำการใส่ปุ๋ยยูเรียมันต้องทำต้องใส่ตั้งแต่ช่วงที่ มันสำปะหลังเพิ่งจะแตกยอดนะคะ และช่วงนี้เรา เราต้องเริ่มต้นใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสูตรเร่งหัวนะคะแต่แปลงนี้เขาใส่เป็นสูตร สิบแปด สิบสอง หก พี่น้องของเราดูนะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสูตรระเบิดหัวกับสูตร สิบแปด สิบสอง หก รายได้ก็เหมือนกันแต่รายจ่ายต่างกันมากนะคะ ตัวที่ สิบแปด สิบสอง หก สูตรนี้เขาจะประหยัดกว่าถึงแม้ว่า รายรับก็อาจจะคลาดเคลื่อนกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่แต่เราก็มาคิดเฉลี่ยดูแล้วว่า เราจะ ทำยังไงถึงจะดีทำยังไงถึงจะได้ผลทำยังไงต้นทุนเราถึงจะยังมีอยู่ในกระเป๋าทำยังไงเงินเราถึงจะเหลือจากการลงทุนนะคะทุกคนสรุปแล้วทางไร่ตัวนี้เขาบอกว่า ใช้ใส่สูตรนี้จะดีเหมือนกันนะคะทุกคน การลงทุนไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยสำหรับการทำเกษตรอะไรอะไรก็แพงยากำจัดวัชพืชก็แพงปุ๋ยก็แพงเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เรียนรู้ในการทำเกษตรด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ป้าจอยนำเสนอให้พี่น้องของเราเอ่อ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยเนาะลองเอาไปทำดูนะคะทุกคนสำหรับผู้ที่มีทุนน้อยเนาะ ส่วนป้าจอยก็จะมีมีทุนน้อยเหมือนกันค่ะเอ่อเดี๋ยวป้าจอยก็จะทำคล้ายๆกับของเขาดูเหมือนกันว่าเขาจะได้ผลแค่ไหนเนาะปกติแล้วป้าจอยจะใส่เป็นสูตรระเบิดหัวนะคะสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เอ่อเราจะมารวมกันตามหลักการที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นนะคะทุกคนพี่น้องของเราดูนะคะการที่เขาใส่ปุ๋ยสูตรนี้ก็จะเป็นผลดีเหมือนกันค่ะทุกคนรอดูผลผลิตช่วงเดือนธันวาธันวาคมมกราคมมีนาเราจะเก็บเกี่ยวในช่วงนั้นนะคะทุกคนสำหรับการใส่ปุ๋ยตัวนี้เขาได้สองต่อด้วยกันหนึ่งได้หัวมันที่ใหญ่แล้วก็ยาวสองได้ลำมันไว้เป็นพันในปีต่อต่อไปด้วยนะคะทุกคนแต่สำหรับท่านที่ใส่ปุ๋ยสูตรศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านั้นลำมันของเขาจะไม่ยาวนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นปุ๋ยสูตรนั้นลำมันของเราก็เขาก็จะลงหัวเนาะทุกคนเขาก็จะหยุดการงามหยุดการเจริญเติบโตหยุด หยุดการที่จะทำให้มันของเราสูงเนาะ พี่น้องของเราการทำเกษตรการทำไร่มันสำปะหลังนี้จะแต่ละบุคคลจะทำไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดวัชพืชไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยเราก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนกว่าเรานะคะข้อมูลนี้ทางเราได้ศึกษามาจากเพื่อนบ้านเจ้าของแปลงมันนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมองว่าปุ๋ยสูตรนี้มันจะเป็นปุ๋ยสูตรงามมันจะไม่มี รายรับที่เต็มที่อย่างไรก็ดีนะทุกคนแต่เจ้าของเจ้าของแปลงเขาก็เน้นใส่ปุ๋ยสูตรนี้แล้วนะคะทุกคนเขาก็บอกว่าได้ผลผลิตสูงขอให้พี่น้องของเราพิจารณาด้วยตัวของท่านเองเนาะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า จี หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับผล ประโยชน์เนาะได้รับผลประโยชน์เกี่ยวกับการนำเสนอของป้าจอยเกษตร ห้า จี นะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องของเราทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามผลงานจากทางช่องของเรานะคะโอกาสนี้ขอให้พี่น้องของเราจงมีความสุขและสมหวังในการทำเกษตรคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ